สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่านนะครับ กับผมนายสุรชาบุญรักษา ตำแหน่งวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ครูสอนวิชาดนตรี กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนวัดราษฎร์บำรุง ไสวราชอุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ ในสังกัดสพป.สมุทรสาครครับ ตัวกับผมนั้นได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สอนวิชาดนตรีครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงประถมศึกษาปีที่หกครับ ในคลิปแรงบันดาลใจนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายถึงแรงบันดาลใจของผมนะครับ ในการทำแผนการจัดการเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ สภาพปัญหานะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมได้ทำการสอนดนตรีนะครับ ทั้งในชั่วโมงเรียนก็ดี หรือนอกชั่วโมงเรียนก็ดีนะครับ ผมเห็นนะครับ เด็กๆเนี่ย เวลาเล่นดนตรีนะครับ เด็กๆมักมุ่งเป้าไปที่การเล่นเลย และเด็กๆก็จะเล่นไม่ได้ เพราะว่าเด็กๆเนี่ย เอ่อ ไม่ยอมอ่านค่าโน้ต ไม่ยอมอ่านโน้ตครับ ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้ครับ ที่เด็กที่เด็กๆแล้วเขาละเลยไปนะครับ เรื่องการอ่านค่าโน้ต การอ่านโน้ตนั้นนะครับ ทำให้เด็กๆเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่เกิดกระบวนการเรียนรู้จากง่ายไปสู่ยากครับ เขาข้ามไปที่จุดที่ยากที่สุดเลยนะครับ ผมจึงศึกษาวิธีการสอนของโคไดครับนำมาพัฒนา ซึ่งการสอนของโคไดนะครับ เขาเน้นการร้องเป็นหลัก มีการใช้สัญญาณมือครับ แทนตัวโน้ต นำภาพมาใช้แทนตัวโน้ตต่างๆ อีกทั้งยังนำเพลงพื้นบ้านหรือเพลงที่คุ้นหูนะครับ มาให้นักเรียนได้เรียน กระบวนการเหล่านี้ครับ ที่โคไดได้สอนนะครับ เป็นการเรียงลำดับครับ จากง่ายๆไปสู่ขั้นยากๆครับ นักเรียนก็จะเรียนโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยครับ ซึ่งผมเนี่ยนำมาพัฒนานะครับ โดยใช้การร้องแบบทูทาโทครับ ซึ่งการร้องแบบทูทาโทนะครับ ผมใช้การแทนค่าโน้ตต่างๆนะครับ เช่น ตัวกลม ผมจะร้องว่าโท ตัวขาว ผมจะร้องว่าทู ตัวดำ ผมจะร้องว่าทา ตัวขบเบ็ด ผมจะร้องว่าทิครับ ซึ่งกระบวนการที่ผมนำมาพัฒนานะครับ ผมเรียกว่า ทู เอส วัน พี ครับ ซึ่งย่อมาจาก Two Sing One Play ครับ กล่าวคือ S แรกหมายถึงการร้องค่าโน้ตครับ ซึ่งการร้องค่าโน้ตน่ะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถรู้จังหวะของเพลงได้ครับ S ที่สองหมายถึงการร้องโน้ต ซึ่งการร้องโน้ตเนี่ยจะทำให้นักเรียน รู้โน้ตในเพลงนั้นได้ครับ ซึ่งทั้งสองขั้นตอนเนี่ยทำให้นักเรียนเนี่ย รู้ทำนองของเพลงนั้นๆครับ ซึ่งแปลว่า นักเรียนสามารถร้องเพลงนั้นๆเป็นโน้ตได้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือ P ครับ หมายถึงการเล่นกับเครื่องดนตรีครับ แน่นอนครับ เมื่อมาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ นักเรียน ผ่านขั้นตอนการ ร้องค่าโน้ตร้องโน้ตมาแล้วเนี่ย การเล่นกับเครื่องดนตรีเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพราะว่านักเรียนเนี่ย ผ่านสองขั้นตอนแรกมาแล้วนะครับ ซึ่งทั้งสามขั้นตอนนะครับ เป็นกระบวนการที่เรียงลำดับจากง่ายไปยากครับ ตามพัฒนาการของนักเรียน ซึ่งจะช่วยปรับให้นักเรียนนะครับ มีวิธีคิด เอ่อ เป็นระบบในการเล่นดนตรีได้มากขึ้นครับ ในแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ผมก็ได้นำกระบวนการ ทู เอส วัน พี นะครับ ไปสอนนักเรียน โดยเริ่มใช้จากเพลงที่คุ้นหูครับ ในปัจจุบันเนี่ย ใน TikTok นะครับ ผมนำเพลงนโปะมัมมัมครับ หรือเราจะนำเพลงที่กำลังฮิตในช่วงเวลานั้นๆนะครับ มาให้นักเรียนได้ทดลองใช้ก็ได้ครับ และขั้นตอนต่อมา ผมทดลองให้นักเรียนเนี่ยได้ลองแต่งเพลงเองครับ โดยมีการแบ่งกลุ่มเก่งกลางอ่อน ในชั่วโมงก่อนหน้านั้นแล้วครับ ผลปรากฏว่า นักเรียนเนี่ย สามารถ เล่นเพลง ได้อย่างเป็นระบบ มากขึ้นครับ ผ่าน การตรวจเช็คทั้งในชั่วโมงเรียนและนอกชั่วโมงเรียนครับ จะปรากฏใน คลิปผลลัพธ์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมหวังว่า วิธีการแบบ ทู เอส วัน พี นะครับ จะยกระดับการเล่นดนตรีของนักเรียนนะครับ ให้เป็นระบบมากขึ้นครับ ทั้งในชั่วโมงเรียนและนอกชั่วโมงเรียน ของนักเรียนได้ครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านนะครับ ไว้ณที่นี้ครับ ขอบคุณครับ